สังเกตดีๆ ถ้าได้ของดีเนี่ยมันจะมีสีแดงมั้งไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วสาม สอง หนึ่งไป ยังไงสิ สีฟ้าหุยสีลุงทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะผม แล้ววันนี้ผมมีเกมเปิดใหม่แบบสดๆ ร้อนๆ มาแนะนำกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่ากระแสตอนนี้มาแรงมากนี่คือเกม YS6 นั่นเองนะฮะ ว้าจริงๆเกมเนี้ยผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะผม แต่ว่าไอ้เซิร์ฟนั้นเนี่ยผมไปเล่นของเซิร์ฟญี่ปุ่นเออ แต่ว่าวันนี้เซิร์ฟไทยของเราเนี่ยตอนนี้ Open Beta แล้วนะทุกคน เออ สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะฮะ บอกได้เลยว่าคนแบบล้นเซิร์ฟอะวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวแบบคร่าวๆอีกรอบแล้วกันนะผมสำหรับคนที่แบบขี้เกียจไปดูย้อนคลิปเก่าเนอะว่าเกมมันมีระบบอะไรยังไงน่าสนใจตรงไหนบ้าง แล้วก็เดี๋ยวแน่นอนครับผม channel ของเราเดี๋ยวมีสุ่มกาชาล็อตใหญ่กันตอนท้ายคลิปแน่นอนนะฮะเออโดยเจ้าเกม YS6 เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวแบบพัฒนาตัวละครนะผมหาอาวุธเครื่องสวมใส่เจ๋งๆ ระดับ rare ๆมาใส่ลง dungeon กับเพื่อนๆ โดยเวลาลง dungeon เนี่ยคือเราลงกับแบบคนจริงๆเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวผมไม่รอช้าเดี๋ยวผมพาไปดู gameplay เลยดีกว่า อันนี้จะเป็นพวก dungeon ต่างๆที่เราสามารถลงได้ประจำวันนะฮะเออดัน ep ผมสามารถลงได้อีกรอบนึงมาเดี๋ยวลงดันนี้แล้วกัน แล้วมันก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะแบบลงดันคนเดียวหรือว่าลงแบบเป็นปาร์ตี้นะผมเลือกลงเป็นปาร์ตี้แล้วกันผมไปจอยตี้คนอื่นเขาดีกว่าวะนี่ตี้นี่ขาดคนพอดีเลยอ่ามาแล้วทุกคนหุยแต่ค่าพลังมันน้อยอ่ะจะผ่านไหมวะเนี่ยค่าพลังตอนนี้ของผมมัน สี่หมื่นสี่พัน นะฮะแถมอีกสองคนค่าพลังยังไม่ขึ้นด้วยโอ้โหไม่เคยจะรอดไหมวะเนี่ยแต่น่าจะรอดแหละโอ้บิ๊กแบกนะฮะตานี้แล้วก็เกมนี้เนี่ยใครที่แบบไม่มีเวลาสามารถกด auto ได้นะทุกคนเนี่ยผมกด auto ไว้เลย เจออาวุธโบราณเดี๋ยวก่อนโอเคมาแล้วทุกคน มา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 แล้วก็เกมนี้เราสามารถกด skill แล้วไอ้ skill ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เราสามารถแบบ up level ได้สามารถมี skill ใหม่ๆเลือกมาใส่ช่อง shortcut ได้นั่นเองนะฮะเออแล้วมันก็จะมีพวก ulti ด้วยทุกคนผมกด ulti ก่อน อ่า ulti ของผมมันยังกระจอกอยู่ทุกคน ulti มันคือได้จาก soul card ทุกคนเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีแล้วกันนะเออคือเกมนี้เราต้องทำการแบบสะสม soul card สะสมสัตว์เลี้ยงเจ๋งๆสะสมแบบผู้ช่วยเจ๋งๆอะไรประมาณนี้เออสามารถมาช่วยเราในการแบบต่อสู้ได้เฮ้ยทุกคน ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว แต่ ulti ผมเก็บไว้ใช้กับบอสดีไหมอะตอนนี้มันยังไม่ถึงบอสเลยดิเห็นป่ะทุกคนใช้เลยแล้วกัน ใช้เลยแล้วกันพายุไซโคลนนี่โอเคแล้วลาประมาณนี้นะฮะเฮ้ยมีของตกด้วยทุกคนเพชรล็อกแม่งเลยแล้วก็เดี๋ยวผมตัดไปทีตอนบอสเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคอันต่อไปน่าจะบอสแล้วนะทุกคนนี่ไงบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วเฮ้ยมีคนทำ damage เยอะกว่าผมอีกทุกคนโอเคเดี๋ยวค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะบอสเหลือเลือดประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วไหนใช้ skill heal หน่อยไม่น้องนะฮะโคตรน่ารักยังไงสิเด้ง heal รัวๆบอสเรียบร้อยครับผมสวยงามนะฮะหุยไม่ drop ของอะไรเลยเหรอไม่ drop ของทองเลยนะฮะโอ้ เค เรียบร้อยครับผมก็ประราวๆประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ gameplay คร่าวๆเนอะเออโอเค โดยเกมนี้เนี่ยระบบต่างๆเนี่ยก็จะมีพวกระบบอาวุธนะฮะนี่ของสวมใส่ต่างๆ ซึ่งเราสามารถได้จากพวก dungeon หลากหลาย dungeon เลยทุกคนเกมนี้มี dungeon เยอะมากล่าบอสประจำวันดัน instant dungeon ต่างๆ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยก็สามารถตีบวกได้ และผมบอกได้เลยนะผมว่าตีบวกของเกมนี้คือมันตีบวกแบบติด ไอ ดี ด้วย ต่อให้เราจะเปลี่ยนเครื่องสวมใส่ไปเนี่ยตีบวกก็ยังคงอยู่ คือเราไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลาเราเปลี่ยนของเนี่ยสมมติผมเปลี่ยนไปใช้ดาบอันอื่นใช่ปะเราก็ไม่ต้องตีบวกใหม่เพราะว่าตีบวกเนี่ยมันคือติด ไอ ดี ไว้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองตีให้ดูแล้วกันปุ๊บ นี่ขึ้นบวกสี่อ่าขึ้นบวกสี่อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าบวกสูงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสแตกค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนนี่ไงแตกแล้วแล้วแต่ละอาวุธเครื่องสวมใส่เราก็สามารถหาอัญมณีมาอัพได้นั่นเองนะฮะอันนี้คือผมใส่อัญมณีไปบ้างแล้วเออมีอัญมณี defense อัญมณีบวกเลือดอัญมณีบวกค่าพลังโจมตีต่างๆนั่นเองนะฮะเออไอสีแดงนี่เป็นโจมตี แล้วก็ระบบต่อมาจะเป็นระบบ soul card นั่นเองนะฮะเออจะมีแบบการ์ดสามารถยัดเข้าไปในอาวุธเครื่องสวมใส่ของเราได้ ซึ่งก็ไม่ต้องกลัวทุกคนเพราะว่ามันติด ไอ ดี ต่อให้เราจะเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนเครื่องสวมใส่เนี่ยแต่ว่า soul card เนี่ยที่เรายัดเข้าไปเนี่ยมันก็คือจะติด ไอ ดี เราไปเลยนั่นเองนะฮะเออไอท่าไม้ตายสองท่าที่ผมใช้เนี่ยก็คือได้มาจาก soul card ของอาวุธเมื่อกี้เลยนะฮะเออก็คือถ้าเราได้การ์ดเจ๋งๆหรือว่าการ์ดตัวละครแบบเทพๆมาเนี่ย skill ก็จะยิ่งอลังการก็จะยิ่งเจ๋งกว่านี้เข้าไปอีกแต่นี่มันเป็นแบบการ์ดตัวเฉยๆอยู่อะเออไอการ์ดพวกนี้ก็จะได้จากพวก dungeon ต่างๆทุกคนซึ่งหาไม่ยาก drop จากมอนทั่วไปก็มีเหมือนกันซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยเราก็สามารถทำการอัปเกรดได้ด้วยอ่าผมอัพใบไหนดีใบนี้แล้วกันผมยังใช้อยู่อัปเกรดอ่าโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ เอาล้มเหลว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮึบ โอ้โหล้มเหลวอีกทุกคนดวงเขาเอาสุดเลยว่ะชีวิตแม่งสู้กูกลับรัวๆนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนึกว่าจะแตกอีกแค่ตายเด้อสิบเอ็ดผมไม่ชอบเลขสิบเอ็ดอ่ะสิบสองใบปึ๊บ โอเคสวยงามนะฮะก็ราวๆประมาณนี้เลยผมสำหรับเรื่อง soul card เนอะเราก็สามารถเอาการ์ดเนี่ยมาใส่ได้สมมุติเราได้การ์ดดีๆมากกว่าเนี่ยเราก็สามารถเอามาใส่แทนที่การ์ดที่เราใส่อยู่ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็อันต่อมาจะเป็นในเรื่องของ skill นั่นเองนะฮะ skill ต่างๆที่ผมกดใช้เมื่อกี้เนี่ยก็สามารถ up level ได้สามารถเลือกไปใส่ shortcut ได้นั่นเองนะฮะว่าเราจะเลือก skill ไหนมาใช้เป็นคีย์ลัดนั่นเองโดย skill เนี่ยตอนนี้ของผมมาเล่นเป็น class warrior นะฮะเดี๋ยวตอนเลเวลสี่สิบแปดเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพ Knight ก็ได้หรือว่า Berserker ก็ได้อันนี้ผมเล็ง Berserker ไว้นะทุกคนเป็นสายโจมตีเวลาฟันนี่เป็นดาบเพลิงพายุเลยเออโคตรเท่นะฮะ
ブリランテ、敵陣を一掃する。ほら、灰にしてやる。
Knight นี่จะออกแนวแบบสายป้องกันนะฮะ buff โล่ใช้โล่โจมตีอะไรประมาณนี้อันนี้คือแบบบูล้างผลาญฟันยับยับก็ราวๆประมาณนี้นะฮะเอออาชีพที่ผมเล่นผมก็จะอัพ skill แบบไอ skill หมุนดาบทอร์นาโดนะฮะเออมี skill แบบฟาดดาบสามจังหวะติดอะไรประมาณนี้เออก็สามารถดูได้อันนี้ผมอัพได้นี่หว่าแต้ม skill เหลือกดปุ๊บอ่านี่อะไรประมาณนี้เลยอันต่อมาจะเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะฮะโดยสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะสามารถช่วยเราบวก stat ได้นั่นเองนะฮะเออก็จะมีพวกสกง skill ต่างๆที่ช่วยในการต่อสู้ให้กับเราได้นั่นเองแล้วก็ในส่วนของฮีโร่ไอฮีโร่พวกนี้ก็จะมีส่วนในการช่วยต่อสู้ของเราด้วยเช่นกันนั่นเองนะฮะเออถ้าเราได้ฮีโร่เจ๋งๆมาเนี่ยทีมของเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเป็นตัว sup ให้กับทีมเราอ่ะเออว่าง่ายๆนะฮะเออเราก็สามารถเลือกฮีโร่ใส่ไปได้ปลดล็อกได้โอ้สามารถปลดล็อกได้นะนี่ผมใส่เข้าไปเลยดีกว่านี อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยก็สามารถใส่ของสวมใส่ได้นั่นเองนะฮะไอตัวนี้ใส่ของครบแล้วไหนถ้ากดฝึกฝนเพิ่มจะเกิดอะไรขึ้นปุ๊บ อ่ากลายเป็นบวกหนึ่งนะฮะสามารถอัพเลเวลต่อได้ปุ๊บแล้วก็พวกของสวมใส่ฮีโร่ต่างๆเนี่ยจะได้จากการเปิดหีบนั่นเองนะฮะซึ่งไอหีบเนี่ยเกมมันก็จะแจกมาเรื่อยๆอ่าอันนี้ผมเปิดได้ปุ๊บ อู้ อู้ อู้ประมาณนี้เลยนะฮะเออแล้วเวลาเราได้หีบมาเนี่ยเราก็ต้องเอาหีบมาใส่ในนี้นะฮะทุกคนแล้วมันก็จะ cooldown โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาจะเป็นระบบกิลนั่นเองนะฮะส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือต่างๆโดยคู่มือเนี่ยก็จะแนะนำนะฮะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างคือเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็เปิดคู่มือดูนะฮะว่าจะพัฒนาตัวละครเนี่ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้างจิ๊กซอว์ตัวละครแล้วก็เวลาเราได้อะไรใหม่ๆมาในเกมนี้เนี่ยเราก็สามารถมาปลดล็อกได้ตรงนี้นะฮะเออมันก็จะได้เงินด้วยโอ้ได้เพียบเลยแล้วก็ลงชาเออทุกคนเกมนี้เราสามารถจีบ เอ็น พี ซี ได้ด้วยทุกคนสามารถแบบเล่นเหมือนเกมจีบสาวเลยว่าง่ายๆอ่าน้องนะฮะน่ารักเหมือนอาซึนะจาก Sword Art เลยว่ะตัวเนี้ยแล้วก็เราสามารถฟังเสียงน้องได้ด้วยทุกคนอ้าวค่ามิตรภาพยังไม่ปลดล็อกเวรกรรมน้องยังไม่สนิทกับเรานะฮะเรายังเป็นคนแปลกหน้าอยู่สินะให้ตายเถอะโอวิกมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่ามีของที่ชอบเป็นพิเศษไหมชอบเปลือกหอยเหรออ่านี่ครับผมอัพเลเวลแล้วโดยการที่เราสนิทกับ เอ็น พี ซี ได้เนี่ยเราก็จะได้พวก stat โบนัสด้วยนะฮะเอออะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจนะทุกคนเออเราสามารถแบบ interact กับ เอ็น พี ซี ในเกมได้ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยรู้สึกว่าผมจะยังไม่ปลดล็อกว่ะใช่ไหมเออยังไม่ปลดล็อกนะฮะคือต้องเท้าความก่อนว่าเกม YS หก เนี่ยเป็นเกมแบบคอนโซลมาก่อนนะฮะเออแล้วตอนนี้มันมาทำเป็นเวอร์ชั่นมือถือก็เรียกได้ว่าแฟนคลับของเกมแบบยุคคอนโซลเนี่ยก็มาลุยต่อกันยาวๆได้เลยนะฮะโอเคระบบหลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมแล้วนอกนั้นก็น่าจะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆพวก dungeon ประจำวันพวกดันที่เอาไว้ฟาร์มอุปกรณ์เครื่องสวมใส่ดันที่เอาไว้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ล่าสมบัติใต้ทะเลนี่ก็คือแบบออกเรือทุกคนไปตีกับโจรสลัดซึ่งมันก็จะได้พวกอาวุธเครื่องสวมใส่อุปกรณ์ในการพัฒนาตัวละครต่างๆนะฮะนี่ยังเหลืออะไรเยอะแยะเลยอ้อแล้วก็มันมีระบบ arena ด้วยทุกคนเหลือท้าสู้อีกหนึ่งครั้งพอดีเลยอ่าเดี๋ยวดูซิเราท้าสู้คนไหนได้บ้างเอานี่ละกันค่าพลัง สามหมื่นสี่พัน ของเรา สี่หมื่นหกพัน น่าจะได้อยู่นะอ่าเราใส่นี่ไปใส่นี่ไปโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะลุยมามาแล้วนะฮะอ่า อุ้ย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  หมุนไปหมุนไปเรียบร้อยครับผมอย่างไวเหลือ เอ็น พี ซี แล้วทุกคน เหลือตัว เอ็น พี ซี แล้ว โอเคเรียบร้อยนะฮะเออแม่งเหมือนมารังแกเด็กเลยนะค่าพลังเราเยอะกว่าเขานะฮะแต่ถ้าเราเข้าไปแบบเจอกับคนที่ค่าพลังเยอะกว่าเราเนี่ยเขาก็ตบเราโอเคแรงเราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะตอนนี้เราอยู่อันดับที่เก้าร้อยกว่าสิทธิ์ท้าสู้หมดซะแล้วแล้วก็มันจะมีพวก dungeon กิจกรรมประจำวันนะฮะเออสามารถไปล่า world boss ได้สามารถลงรอยแยกกับเพื่อนๆได้เอออะไรประมาณนี้กิจกรรมเกมนี้คือเยอะมากทุกคนดูดิตอน สิบโมง สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรประมาณนี้คือถ้าใครแบบเล่นจริงจังอ่ะมีกิจกรรมให้ทำแบบแทบจะทั้งวันเลยนะฮะแล้วก็หลายๆกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายช่วงเวลาด้วยนะเออก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าเราแบบสะดวกช่วงไหนเนอะโอเคผมคร่าวๆสำหรับเกม YS หก เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันเนอะเออพวกระบบต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามาเตือนเพื่อนๆแล้วกันว่าตอนนี้เกมมันเปิด Open Beta แล้วแล้วก็สุดท้ายของคลิปนี้ทุกคนสุ่มกาชาครับผมทุกคนนี่ ยังไม่ลืมนะฮะตัวหน้าตู้อันนี้เรียกว่าตู้ป่าวะตอนผมไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันมีแบบสองแถวสามแถวอ่ะอันนี้เกมมันเพิ่งเปิดมีแบบตู้เดียวอยู่โดยของภายในตู้เนี่ยก็จะเป็นพวกรางวัลหายากก็จะมีพวก costume มีฮีโร่ห้าดาวแล้วก็ของอัปเกรดต่างๆเนอะอ๋อหายากสุดนี่คือแบบ costume กับออร่าใช่ไหมโอ้โหทุกคนดู rate ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ให้ตายเถอะไม่เป็นไรทุกคนมาเราเชื่อว่าเรามีดวงวันนี้เดี๋ยวผมจะกดสักสองรอบแล้วกันนะคือต้องบอกก่อนว่าไอ้เกมเนี้ยผมเล่นกับไอ้กิ๊กเว้ยเพื่อนผมที่เรียกได้ว่าช่วยผมแบบตัดต่อคลิปช่วยผมทำ channel นี่แหละช่วยกันเล่นช่วยกันเติมนะฮะ
ร้อยสุดท้ายนะกูก็จะหมดหมดตัวแล้วเนี่ย
สำหรับคลิปแรกเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมคุยกับกิ๊กแล้วว่าเราจะเปิดกันแค่ยี่สิบครั้งแล้วเพชรที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไปใช้แบบทำนู่นทำนี่อย่างอื่นได้มาสิบครั้งแรกทุกคนกดอัดคลิปแล้วนะไปโอเคทุกคนสังเกต สังเกตดีๆ ถ้าได้ของดีเนี่ยมันจะมีสีแดงมั้งไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วสาม สอง หนึ่งไป ยังไงสิ สีฟ้าหุยสีลุ้งทุกคน แสดงว่าได้ของดีป่ะถ้ามีสีลุ้งอ่ะอันนี้ไม่มั่นใจว่ะโอ้โหของอัปเกรดรัวๆเลย ขอของดีๆหน่อย ขอของดีๆหน่อยอันนี้คืออะไรยาปั๊มเลือดเหรอ อือหือเงิน เฮ้ยทุกคนอะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่ของอัปเกรดล่ะเพื่อน เพื่อนครับ อือหือ อือหือ โอ้โห คือ เรียบร้อยแม่งเอ้ย
หุยสีลุงทุกคน
บุรีดาวแดงอันนี้ดีเหรอผงสีแดงที่สกัดมาจากสะเก็ดดวงดาวเดี๋ยวย้อนกลับไปดูก่อนมันก็ไม่น่าจะหายากนะทุกคนใช่ไหมไหนตัวอย่าง skill ดูดิ โอ้ยทุกคนดูดิ อ๋ออันนี้คือ soul card ทุกคน soul card ที่ตอนแรกผมใช้แล้วมันเป็นตัวคาปิบาร่าใช่ป่าวะหรือน้องคือกระรอกหรือน้องคือตัวตุ่นวะผมก็จำไม่ได้ อ่า ulti ของผมมันยังกระจอกอยู่ทุกคน นั่นแหละทุกคนถ้าเราใส่ soul card ของไอตัวละครนี้เข้าไปเนี่ยทุกคนดู skill ดิ เอาเรื่องวะ เย็ดเคโคตรเท่ ตีแทบจะทั้ง map โอเคได้โปรดละมาหน่อยเพื่อน ขอของดีๆหน่อย อ๋อมันต้องกดอีกรอบลืมทุกทีสินะไป ขอของดีๆทุกคนสังเกตแสงดีๆสังเกตแสงดีๆสีลุ้ง อีกแล้ว <laughs> ลุ้งทุกรอบ ขอของดีๆหน่อย อือหือ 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 โอ้โห เหมือนรอบเมื่อกี้เลยนี่หว่า โอ้โห ไม่น่ารอดหรอกทุกคนทรงนี้ ทรงนี้ แตกยังไงเล่าโอ้โห โอเคครับผมก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็เมื่อกี้คริสตัลที่เราได้มาเมื่อกี้เราก็สามารถเอาไปยัดใส่อาวุธเครื่องสวมใส่เราได้โอ้ยได้หินมารัวๆนะฮะจะไม่รัวได้ไงสุ่มเยอะขนาดนี้นะฮะนี่มาใส่ตรงนี้เลยใส่ให้ครบก่อนอ่าอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้มันจะมีแพ็คโปรเติมเงินครั้งแรกด้วยนะทุกคนเออแจกของแบบใช้ได้เลยแหละเนี่ยพอเติมปุ๊บเนี่ยมันจะได้การ์ด soul card ทองของน้องอิชาใช่ไหมได้พวกเครื่องประดับทองนะฮะแล้วก็วันที่สองเนี่ยก็จะได้ของด้วยปุ๊บ อ่าได้ฉายานะผมแล้วก็ชิ้นส่วนโซการ์ดทองเฮ้ยจริงๆผมสามารถปลดล็อกโซการ์ดทองได้เลยนี่ว่ะโอ้จริงๆเราสามารถปลดโซการ์ดทองได้อีกประมาณ สองสาม ใบเลยนี่ว่ะใช่ป่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลุ้นกันทุกคนเออไอเกมนี้ไอกิ๊กมันเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปไกด์เกมนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์โค้ดเติมเอาไอเทมฟรีของเกมนี้ด้วยแล้วกันนะผมผมจะทิ้งไว้ในช่อง description ด้านล่างเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาๆประมาณนี้แล้วกันเนอะเออยังไงถ้าใครแบบสนใจก็สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะฮะถ้าชอบหรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ โอ บี กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับเป็นผมบ๊ายบาย peace วู้